สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือใช้แล้วชอบเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะแก้วก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะเดือนละครั้งเหมือนเดิมมาแหละเราก็เลยจะมาพูดในคลิปนี้ว่าใช้อะไรแล้วชอบบ้างแล้วก็ปีนี้สัญญาว่าจะเปลี่ยนเครื่องสำอางบ่อยๆนะคะเพราะว่าปกติเป็นคนใช้อะไรที่แบบเดิมเดิมแล้วก็เดิมแล้วก็เดิมมากๆนะเช็ดเครื่องสำอางเลยนะคะจะเป็นตัวนี้ที่คือหมดไปเขาเรียกว่าซองหนึ่งแล้วมีสามซองนะอันนี้เป็นสำลีจาก Sister Makeup นะคะเคยใช้นะสำลีก็ใหญ่ดีคือแบบดูแผ่นแบบดีดีนิ่มดีนะช่วงนี้ใช้กับตัวนี้นะคือ cleansing makeup cleansing makeup makeup cleansing เป็น Eucerin นะคะ Dermo Purify สลับกันเนาะเออหลายๆตัวแต่เดือนนี้ก็เอาเป็นตัวนี้ละกันนะคะล้างเครื่องสำอางได้ดีนะคะสะอาดอ่อนโยนแต่ราคาสูงไปน่าจะช่วยในเรื่องพวกสิวพวกอะไรด้วยแต่แก้วเป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวนะคะก็เลยแบบไม่ได้เห็นผลทางด้านนั้นแต่ล้างเครื่องสำอางออกได้ดีที่สกินแคร์นะคะก็ยังจะเป็นตัวนี้อยู่ที่ใช้แล้วก็ชอบแล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นฟาโคล่านะคะที่ทาใต้ตาตัวนี้มันก็จะชุ่มชื้นมากๆอันนี้เป็นใช้แล้วชอบปี สองพันสิบหก เลยนะคะว่าแก้วจะเป็นคนที่เปลี่ยนสกินแคร์บ่อยมากๆนะอันไหนใช้แล้วชอบก็จะใช้จนหมดแล้วก็ถ้ามีอันใหม่ก็ใช้นะอันนี้เป็น เอ่อของ The Face Shop นะคะที่เฮ้ยคือตั้งแต่ได้มาก็ยังไม่หยุดใช้เลยมันเป็นมีความยืดแล้วก็มีความดีใช้แล้วถามว่าผิวเป็นยังไงคือผิวมันดูดูดีขึ้นอะถ้าทางหน้าก็ใช้ตัวเนี้ยตัวเดียวเลยนะคะคือมันใช้แบบใช้ดีอะคือความรู้สึกคือผิวมันดูดีขึ้นแล้วก็มันชุ่มชื้นตลอดคืนถึงแม้ว่าจะแบบทาตัวเดียวกันแดดก็ยังจะเป็นตัวเดิมอยู่นะเป็นโลจูคิดตัวสูตรสีชมพูตัวนี้นะคะเพราะว่ามันเนื้อบางเบาดีแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะในช่วงเวลาที่ร้อนๆคืออากาศมันร้อนใช่ไหมเราก็ไม่อยากทาครีมอะไรเหนอะหนะตัวนี้ก็คือใช้ต่อเนื่องมานะจากปีที่แล้วก็มายันปีนี้นะคะสเปรย์น้ำแร่นะคะราคาเบาๆก็เป็นตัวนี้นะที่ใช้บ่อยแล้วก็ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วตั้งแต่ได้มานะจริงๆแล้วคือที่ใช้เยอะๆก็คือจะเป็นขวดเล็กแต่เนี้ยคือขวดใหญ่อันนี้เป็นสเปรย์น้ำแร่ของ Eve and Boy นะคะเป็นสเปรย์ที่ถามว่าละอองมันละเอียดไหมไม่นะแต่มันถูกแล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่แบบชุ่มๆดีนะคะก็คือฉีดได้บ่อยๆฉีดแล้วไม่รู้สึกเสียดายหรือไม่รู้สึกเสียใจอะไรนะคะฉีดแล้วก็มีความมันแบบนี้นะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะที่ใช้บ่อยๆแล้วก็เห็นบ่อยๆในพวกใน Facebook หรือว่าใน Instagram ที่แต่งหน้าสั้นๆแล้วก็ how to แต่งหน้านะแต่ว่าไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่อันนี้เป็น เอส เค ทู นะคะ Miss Day Essence นะเป็นพิเทล่าน้ำแร่พิเทล่าแต่อีฉันฉีดเยอะมากคือแบบเพิ่งเพิ่งมาใช้จริงจังจริงๆมีต้องนานแล้วแต่ว่าเพิ่งมาใช้จริงจังถามว่าหมดแล้วแก้วจะซื้อเองไหมก็อาจจะยังนะแต่คือมันใช้ดีจริงแหละแต่แก้วรู้สึกว่ากลิ่นมันแบบ กลิ่นมันแบบน่าจะเป็นกลิ่นธรรมชาติหรืออะไรสักอย่างนะมันมีความกลิ่นที่แบบกลิ่นที่แบบ ถามว่าฉีดแล้วรู้สึกยังไงมันให้รู้สึกผิวรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นกว่าตัวนี้นะตัวนี้มันแค่เป็นแบบเหมือนน้ำแร่เย็นๆธรรมดาแต่เนี้ยคือรู้สึกแบบผิวมันดูแบบ makeup ก็ได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะรีวิวไปแล้วก็คงจะเห็นแล้วว่าแก้วใช้บ่อยตั้งแต่ได้มาตั้งแต่เปิดกล่องนะคะอันนี้ก็คือรองพื้นนะคะของ แอล เอ Girl Pro Coverage ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทนะที่แก้วซื้อมาใช้ดีมากวันนี้ก็ใช้นะคะปกปิดกลางๆคุมมันกลางๆทุกอย่างกลางๆหมดแต่ว่าได้ผิวที่ดูแบบสวยดีๆใครที่สนใจก็ลองย้อนลงไปดูรีวิวนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่รู้สึกว่ามีความประทับใจในตัวนางมากๆรองพื้นแบบซองนั่นก็คือของ Sola บี บี Primer ตัวนี้นะรีวิวไปแล้วก็มีคนคอมเมนต์ใต้คลิปว่าแบบเฮ้ยใช้แล้วดีใช้แล้วดีใช้แล้วดีใช้แล้วใช้ดีจริงๆแล้วก็ราคามันก็ถูกคือเนื้อมันแบบคล้ายๆกันนะ แต่ตัวนี้จะเป็นแบบน้ำเยิ้มกว่าแล้วก็ปกปิดได้กลางๆคือเนื้อดีเลยอะแต่ว่ามันอาจจะมีความแบบข้อเสียนิดนึงเพราะว่ามันต้องเก็บดีๆเพราะตัดแล้วมันก็คือเหมือนแบบตัดไปเลยกับราคา สี่สิบเก้า บาทแล้วก็ขนาดมาให้เยอะมากไปแล้วนะคะแล้วก็ใช้บ่อยนะใช้หมดไป สองซองแล้วนะบางทีมันก็หกบ้างอะไรบ้างแต่นั่นแหละก็หมดไป สองสาม ซองแล้วอันนี้ก็จะเป็นซองใหม่ที่ยังไม่ได้แกะก็เลยเอามาให้ดูมากันที่งานคิ้วนะคะแก้วมีการเปลี่ยนงานคิ้วเล็กน้อยผมได้มีการทำผมสีดำหลายคนอาจจะถามว่าเฮ้ยทำไมทำผมสีดำทำไมผมสีดำแล้วอะไรยังไงคือพักผมนะคะแล้วก็อยากทำผมสีดำด้วยนะคะอยากรู้ว่าหน้าเป็นไรคืออันนี้คือดำสนิทแต่ว่าผมแก้วจริงๆแล้วมันเป็นสีน้ำตาลมันก็มีการหลุดลอกแล้วแหละก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นสีน้ำตาลเข้มนะอันนี้เป็นของ Intuit ทั้งคู่เลยนะคะก็เป็นสีน้ำตาลเข้มทั้งคู่ใช้ดีนะคะแล้วก็เขียนคิ้วได้โอเคไม่ได้ใช้สีดำเพราะว่าแก้วรู้สึกว่าน้ำตาลเข้มก็พอแล้วมันก็จะได้แบบหน้าดู soft ลงไม่ได้เข้มไม่ได้ดูดุมากจนเกินไปนะคะมาที่ palette ตานะคะก็ยังคงเป็นอันเดิมนะคะคืออันนี้พูดบ่อยมากอันนี้เป็นของ Pony Pony นะคะเป็นอายแชโดว์ที่สีสวยแล้วก็ซื้อมาเองแต่ราคาก็ราคาสูงจริงๆก็หาแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ หาได้สีประมาณนี้ได้ตามพวก Watsons Boots นะชอบเพราะว่าซื้อมาแล้วแล้วก็ใช้ได้จริงใช้ได้บ่อยนะสีสวยเนื้อดีแล้วก็เป็นเนื้อที่แบบมีความ shimmer คือแก้วบางทีก็ทาสีชมพูอย่างเดียวเลยคือพูดบ่อยมากอันนี้ดีนะคะแล้วก็มีของโพนี่อันเดียวด้วยแก้มนะคะแก้มช่วงเดือนที่ผ่านมาคือหยิบตัวนี้แต่จริงๆเราซื้อมาตั้งแต่ ไม่ใช่ปีที่แล้วอ่ะมันเป็นของอีกปีหนึ่งนะคะอันนี้คือ palette ของ Tarte ที่มันมีห้าสีหรือหกสีห้าสี มันคุ้มมากเป็น blush on ห้าสีของ Tarte แต่ว่าเป็นเนื้อ matte นะคะแต่ว่าจะมีสีสุดท้ายเนี่ยที่มัน เขาเรียกว่าอะไรอะมีความวิงวิงเล็กน้อยนะ ว่าราคามันแพงแต่เนื้อสีมันชัด แล้วก็ติดโทนคุ้มกว่าซื้อตลับเดี่ยวๆนะคะ แต่แพ็กเกจก็คือแบบตอนแรกอะเห็นว่ามันสวยมาก แต่พอได้มาแล้วแพ็กเกจแบบนี้มันเปื้อนง่าย มันดูซีดๆ มันดูแบบโอ้ติดอะไรง่าย ๆ มากเลยหยิบใช้เดือนที่แล้วบ่อยมากนะคะ ขอวกกลับมาที่ขนตากันสักหน่อยนะคะ เมื่อกี้ตาแล้วมันต้องขนตาก่อนแต่ว่าไปแก้มเลยนะคะ ก็งงอ่ะมาที่งานมาสคาร่าก็จะเป็นของ The Face Shop นะรุ่นนี้ ปัดได้สะพรึงงึงงันงงงงงงทุกสิ่งอย่างดีงามมากนะคะ อันนี้จริงๆเราเคยใช้หมดไปแล้วอันหนึ่งแต่ว่าได้มาใหม่จากพี่แอมนะคะ พี่แอมให้มาอันนี้ ใช้ดีเป็นมาสคาร่าที่ปัดแล้วมันยาวเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้เลอะง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าออกหนักๆมากมาสคาร่าอะไรก็เอาไม่อยู่เนาะการติดขนตา มันรู้สึกหนา มันรู้สึกเจ็บ มันรู้สึกโอ๊ยนู่นนี่นั่น ใครที่อยากได้ขนตาเนี่ยธรรมชาตินะ อันนี้ไม่ได้ปัดขนตาเลย ก็ซื้อรุ่นนี้มาติดนะคะ อันนี้เป็นบอกต่อเบอร์ พี ศูนย์ หก สาม ใครที่ติดเก่งๆเนี่ยน่าจะชอบนะ อันนี้เป็นรุ่นที่ราคาน้อยที่สุดแล้วก็รุ่นที่แบบดูเบาๆใสๆ contour ที่โคตรชอบโคตรรักนะคะ เป็น Seventeen นะคะ contour Seventeen หาได้ตามบูธนะคะที่มันรู้สึกว่า shading สันจมูกแล้วมันขึ้นแล้วมันธรรมชาติแล้วมันแบบพุ่งนะคะ แต่ไฮไลท์ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ใช้แต่สี shading ของนางและส่วนอันนี้ก็พูดบ่อยมากเป็นไฮไลท์ที่ชอบแห่งปีชอบข้ามปีมายันปีนี้ทั้งหมดก็จะซื้อเอง Becca นะคะสี Champagne Pop นะคะ เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วก็สุดและอีฉันเนี่ยชอบเอามาไฮไลท์ตัวด้วยนะคะ ให้แบบฉ่ำฉันใช้อันนี้ฉันแบบลงทุนนะ ดีแต่ราคาก็สูงมีเทียบถ้าถามว่ามีแทนกันได้ไหม ถ้าแบบความรู้สึกในการทาก็ยังไม่มีอะไรแทนได้ แต่ว่าพวกไฮไลท์ที่แก้วชอบราคาเบาๆ ก็จะมีพวก Intuit เนาะแล้วก็จะมีพวก Canmake ก็ลองดูดีค่ะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์นะคะ ยี่ห้อ อี วี อี E E หรือเปล่าไม่แน่ใจ หยิบมาลองตอนช่วงแบบเนี่ยแหละต้นปีนะคะ ก็เลยใช้บ่อยอยู่นะ เพราะว่าอีตัว Maybelline สีเหลืองมันจะหมดก็เลยหยิบตัวนี้มาแทนเลยนะ แต่อันนี้คือจะมีความเรียวแล้วก็เล็กกว่านะคะ แล้วก็สีก็คมชัดเหมือนกันนะ ใช้ดีแล้วก็ติดโทนพอๆกันเลยนะ งานลิปของเราดีกว่านะคะ คือหยิบมาสีแท่งประมาณนั้น อันแรกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสิ่งที่พูดบ่อยมากนะ เป็น lip tint ของออตตี้นะคะ เป็นแบรนด์เกาหลี ถามว่าเป็น tint ที่แบบติดทนหรือว่าอะไรยังไงไหมไม่นะ เป็น tint ปกติธรรมดา แต่คือหยิบใช้บ่อยนะคะ สีก็เป็นสีแดงสวยดี แล้วก็ทาง่าย คือหยิบใช้บ่อยเวลาคิดอะไรไม่ออกก็ทา tint แล้วก็ทาลิปสีอ่อนๆ เท่านั้น คือที่ปากเลย อันนี้เป็น Essence Matte หนึ่ง ทุกคนต้องไปตามลิป matte ที่สวยแล้วก็เนื้อดีมาก ราคาร้อยนิดๆเท่านั้นสวยไหมคือใครที่อยากได้สีโทนชมพูแบบเนี้ย ก็ต้องไปตามนะคะ สีขาวใช้ดี ผิวขาวเหลืองโอเคนะคะ เลยนะ สวยมากเนื้อดีตกล่องไหมก็มีบ้างนะคะ ใช้ดีอันนี้คือแบบตั้งแต่ได้มาก็ใช้สิ่งนี้ก่อน อันนี้เป็นลิป สีมันคล้ายๆกันเลยเนาะไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไง อันนี้เป็นลิปของไอเซรานะคะ ซึ่งมีขายที่ Eve and Boy แล้วก็ออนไลน์นะ อันนี้แก้วได้ทำการสวอชสีลิปของเขาไปใน Facebook FanPage แล้วก็ Instagram นะคะ และคือชอบสีนี้มากเป็นลิปจิ้มจุ่ม matte นะ ปกติแก้วไม่ค่อยชอบลิปจิ้มจุ่ม matte เท่าไหร่เรียกว่าอะไร มันติดทนก็จริงแต่มันตึงปากนะ ก็ไม่ค่อยทา แต่สีนี้เป็นสีที่แบบสวย คือ ถ่ายรูปไปแล้วมันสวย ประมาณนี้นะคะ ทาไปแป๊บเดียวแล้วก็แห้งไว เนื้อก็อาจจะมีตกร่องบ้างถ้าใครที่แบบว่า ไม่ได้บำรุงปากดีๆ แต่ถ้าปากแก้วไม่ได้ตกร่องอะไรมาก ถูกและดีก็คือเมลินดา เขาส่งมาให้เยอะมากนะ แต่ก็มีสีนี้ที่หยิบมาทาเป็นเบอร์สามมาเป็นรูปแบบประมาณเนี้ยนะคะ เดี๋ยวจะสวอชให้ดู อันนี้เนื้อนุ่มนะคะ เนื้อดี แล้วก็ทาแล้วก็อาจจะหลุดง่ายกว่าพวกลิป matte แต่มันก็เขียนว่า matte นะ แต่มันไม่ใช่เป็นลิป matte จิ้มจุ่มไง เนี่ยเนื้อมันก็จะแบบมีความเงาเงาแต่สีสวย สีก็มีความต่างกันนะทั้งสามสีเนี่ย อันนี้ก็ราคาแบบร้อยกว่าบาทมั้ง ไม่ค่อยได้อัปเดตราคาของเมลินดาเลย แต่สมัยก่อนนี่คือใช้บ่อยมากนะคะ แบรนด์นี้ งานแปรงนะคะ อันนี้มาจากคิวเพรสนะคะ เขาได้ทำการออกแปรงมา ให้ฉันลองเล่นแล้วมันก็แบบมีความน่ารักมุ้งมิ้งตามสไตล์คิวเพรสนะ จริงๆมีเขียนคิ้วด้วยมั้ง ไม่แน่ใจว่ามีกี่แท่งนะ ถามว่าแปรงดียังไง แก้วก็รู้สึกว่ามันนิ่มนะคะ ราคาไม่แน่ใจต้องลองไปดูตามช็อปของคิวเพรสนะคะ ความน่ารักฟุ้งฟิ้งมีความใช้ได้จริง แปรงปัด shading แบบเนี้ย คือแก้วเอามาปัดแก้มแล้วมันแบบ control ได้ง่ายมาก แล้วก็ปัดแก้มสวยมากนะคะ ลงรองพื้นที่รู้สึกว่ามันยังไม่แบบ มันอาจจะยังไม่ถึงเท่าไหร่แต่พวกอันนี้ก็ดี แปรงเนี้ยที่ใช้ blend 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 แบบเนี้ยก็ถือว่าทำมาออกมาได้โอเคเลยนะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอามาพูดถึงหน่อย อันนี้จะเป็นแปรงของซิกมาที่เป็นแปรงไม้กวาดแบบนี้ ฉันอินมาก ฉันเอามาใช้ทำแบบนี้ เอามาลงไฮไลท์นั่นเองนะคะ คือแบบใช้แล้วชอบมากนะคะ ตั้งแต่รู้ว่า สาวเกาหลีเขาชอบเอามาใช้ ปกติก็ใช้แปรงธรรมดา แต่เวลาอันไหนที่หยิบได้ก็จะหยิบอันเนี้ยมาใช้จบนั่นเองนะคะ จริงๆมันควรเป็นใช้แล้วชอบมาตลอดตั้งแต่ได้มานะคะ อันนี้ได้มาจากตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์เราต้องระบุสาขาตลาดนัดรถไฟด้วยนะศรีนครินทร์ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทประมาณนั้น คนถามว่าพี่แก้ว ดี ไอ วาย เองเหรอคะ บออีฉันไม่ถนัดงาน ดี ไอ วาย ขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าพิกัดจำไม่ได้เลยซื้อมาเกินแบบ โอ้เจ็ดแปดเดือนแล้วมา มาถึงโหมดสวยงามอันสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปโหมดตลกปกฮากันดีกว่า อันนี้มีคนถามบ่อยมาอ่ะอาจจะถามอันนี้แหละที่บ่อยมาอันนี้เป็นต่างหูรูปดาว แบบนี้ ใช้แล้วชอบซื้อมาแล้วแบบใช้บ่อยสุดนะคะ อันนี้ราคา สองร้อยห้าสิบ หาซื้อได้ตามตลาดนัดนะคะ แต่แบบก็ไม่รู้ว่ามันแบบมีขายที่ไหนแก้วซื้อแถวพันทิพย์งามวงวานนะคะ ก็อันเนี้ยก็จริงๆเราก็ใส่แค่สองอันเนี้ย อันนี้ไม่ค่อยได้ใส่เท่าไหร่เพราะมันแท่งยาวไป ใส่ไปงานใส่อะไรเนี้ยมันดูเก๋นะ แต่ใส่ได้ สามสี่ แบบอะ คือใส่ได้เยอะมากวนสลับกันไปวนสลับกันไป ขอพูดซีรีส์ในปีที่แล้วที่ดูเพิ่งดูจบไปแล้วก็มาจนถึงเดือนมกรานะคะ นั่นก็คือคิมบกจูนะคะ กับเรื่องนางเงือกสองเรื่องนี้ดิฉันแต่งหน้าไปแล้วเรียบร้อยทั้งคู่ แก้วรู้สึกชอบนะ ตั้งแต่ที่แบบว่าเอาแต่งหน้าทั้งสองอันเนี้ยมาพูดถึง แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยไม่เคยดูซีรีส์เลยแต่ว่าไปดูคิมบกจูจบแล้วคือมันดีมากแบบแบบชอบตามกันอะไรเงี้ย แล้วก็นางเงือกก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าเออเดี๋ยวดูบกจูจบแล้วเดี๋ยวต้องตามด้วยอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าทุกคนอินตามเราเราชอบมากๆเลยจริงๆนะคะ ก็ดีใจที่ได้แนะนำอะไรดีๆ หรือว่าแนะนำอะไรคลายเครียดผ่อนคลายให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็มาต่อกันเรื่องของไทยๆบ้างดีกว่านะคะ เรามีเรื่องไทยๆที่ดูนะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบบางทีก็ลำใหญ่นะคะ นั่นก็คือเรื่อง O Negative น้องต่อน้องก้าวนะคะสองเก้าแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยคือดูมายันถึง อี พี ยี่สิบสอง แล้วคือฉันดูมาเนิ่นนานมากๆก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ เป็น เป็นมันถือว่าเป็นซีรีส์ไหมซีรีส์ของไทยอะไรเงี้ย ก็ถามถามว่าดีไหมบางทีมันก็บทมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่รู้สึกว่าดูแล้วมันก็ดูเพลินๆได้ดูแล้วก็เครียดตามได้อะไรเงี้ยนะเรื่องนี้ก็ใครที่ดูแล้วก็ลองเมนดูว่ามันเป็นยังไง มันไม่ได้ฟินร้อยเปอร์เซ็นต์อะเพราะว่าอีฉันดูเพราะฉันชอบเก้าจิรายุ และก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ดูมานั่นก็คือเสือชะนีเก้งกวาง เสือกวางชะนีเก้ง เก้งกวางเสือชะนีนั่นแหละ จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะที่ดูแล้วจบจบจบไปแล้วบางทีมันลืมเอามาพูดนะคะ ก็เลยเอามารวมในคลิปนี้แล้วกัน เพราะว่าใช้แล้วชอบ สองพันสิบหก ไม่ได้พูดถึงพวกซีรีส์หรือว่าอะไรนอกเหนือจากพวก makeup แล้วก็เอ่อสกินแคร์เลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันยาวไป เพลง เกาหลีก็ยังฟังอยู่ ยังคงเป็นติ่ง Big Bang อยู่ ยังเป็น Bang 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 เอออะไรเงี้ยก็ยังเป็นติ่ง จี ดี อยู่นะคะ ก็ชอบอยู่ ถามว่าชอบนานไหมชอบนานมากเฮ้ยนานกว่าดีเจพุทธอีกฉันชอบ จี ดี มาประมาณแบบ จะเข้าปีที่สองแล้วอะจาก Big Bang มานานแล้วนะ แต่แบบชอบมาชอบ G Dragon เนี่ยเพิ่งแบบเข้าปีที่สองแล้วอะเฮ้ยชอบเป็นปีปกติผู้ชายเนี่ยฉันติ่งเป็นพักๆวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้ดีกว่านะคะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ทำไมต้องเหน็บอยู่ข้างล่าง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย